สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกโยคะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ โดยจะใช้เวลาฝึกประมาณ 20-30 นาที ผู้สูงวัยท่านไหนที่สนใจนะคะ เตรียมเก้าอี้แล้วเราก็มาฝึกโยคะไปพร้อมๆกันค่ะ กับเล็กแล้วก็ครูโน้ตค่ะ
เวลาฝึกโยคะหลักการง่ายๆก่อนนะครับ คือเราพยายามจะจดจ่อมีสมาธิ แล้วก็ใช้การดูถ้าท่าไหนพอทำเป็นได้ใช้การฟังและปิดตาได้นะครับ ให้ได้สมาธิขึ้น เริ่มแรกให้เราผ่อนคลายกันก่อนนะครับ ด้วยการนั่งสงบนิ่งครับพี่เล็ก ด้วยการขยับตัวพิงกับพนักพิงแล้วมือแตะเข่าได้เลยดีครับ
สงบนิ่งนะคะ
นั่งสบายๆแล้วก็เอนพิงไปให้รู้สึกมีแรงเกิดขึ้นที่พนักพิงสบาย ปิดตาลงครับ ผ่อนคลายสายตาแล้วทำการหายใจสบายๆเข้าแล้วออกโล่งๆ ไม่ต้องจำเป็นต้องปรับลมหายใจให้ลึกยาวนะครับ ให้หายใจธรรมดา ตอนนี้กล้ามเนื้อของเราจะเริ่มผ่อน เราจะรู้สึกถึงการหย่อนทิ้งน้ำหนักลง บ่าไหล่ของเราใบหน้าของเราที่เคยเกร็งตึงจะเริ่มเบาสบาย หว่างคิ้วของเราจะเริ่มคลาย เราอยู่ตรงนี้เราเรียกว่าการผ่อนคลายเบื้องต้นเราก็หายใจเข้าแล้วก็หายใจออก5รอบไปด้วยกันนะครับ หายใจเข้าธรรมดา หายใจออกโล่งสบาย1หายใจเข้า หายใจออกโล่งสบาย2หายใจเข้า หายใจออกทางจมูกสบาย3อีก2รอบไปด้วยกันนะครับ หายใจเข้า หายใจออกสบาย4รอบสุดท้ายหายใจเข้า หายใจออกโล่ง5ผ่อนคลายสบายทีนี้เวลาเราจะลืมตาค่อยๆเปิดตามองพื้นก่อนครับช้าๆปรับแสงครับให้กับสายตาแล้วมองตรงไปไกลๆ ทีนี้เมื่อใจกายเราคลายดีแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มฝึกกันแล้วนะครับขยับตัวออกจากพนักพิงนิดนึงครับเลื่อนขึ้นมาให้รู้สึกว่าบริเวณขาเนี่ยอยู่กับพื้นและเข่าเป็นมุมฉากพอดี เริ่มบริหารคอบ่าไหล่กันกับโน้ตก่อนนะครับโดยการเอียงคอไปซ้ายไปขวาแล้วก็ก้มเงยนะครับไปทางขวาด้วยกันก่อนนะครับค่อยๆหย่อนใบหูด้านขวาไปทางไหล่ขวาโดยที่ไหล่ซ้ายพยายามอย่ายกขึ้นนะครับกดไหล่ซ้ายไว้นิดนึง
ตัวต้องตรงนะคะตัวไม่ตามไปเลยหนึ่ง
ตัวตรงใช่ครับ แล้วก็คืนกลับมาครับพอคืนกลับมาเราค่อยๆขยับคอเอียงไปทางซ้ายโดยที่ตัวไม่เอียงไหล่ไม่ยก ลองสังเกตตัวเองด้วยนะครับ คืนกลับมาตรงกลาง แล้วก็เอนไปทางขวารอบที่2 จังหวะที่เราเอนไปเอนมาพยายามหายใจไว้ปกติไม่ต้องกำหนดอะไรทั้งสิ้น คืนกลับมาครับ มองไกลๆถ้ามึนศีรษะให้เรากวาดสายตาไปด้วย เราอย่าเพ่งหรือขมวดคิ้ว ได้ครั้งละ2ฝั่งละ2ครั้งแล้วทีนี้ครั้งที่3ผมจะให้แช่นะครับ เอนไปทางขวาแล้วแช่ไว้ จากนั้นเราจะเริ่มยืดมากขึ้นโดยการส่งมือขวานะครับ มาจับบริเวณศีรษะทางด้านข้างซ้าย แล้วใช้แรงมือของเราเนี่ยดึงกดเพิ่มเล็กน้อย ผู้ฝึกทางบ้านและพี่เล็กจะรู้สึกถึงไหล่ซ้ายของเราเนี่ยคอบ่าไหล่ด้านซ้ายตึง ค้างไว้5หาจุดมองหรือหลับตาเพื่อให้จิตสงบ4รับรู้การตึงๆของคอบ่าไหล่ด้านซ้ายตัวอย่าเอียงนะครับ3ผ่อนคลายสงบนิ่งขออีก2พอ1ครับคืนกลับมาเบาๆสบายทิ้งแขนลงพักที่เข่าเหมือนเดิม หลังจากนั้นเราจะเอียงไปข้างซ้ายเช่นเดียวกันเอียงซ้าย อยู่แค่นี้ก็ได้ครับถ้าอยากเสริมแรงเพิ่มขึ้นส่งมือซ้ายจับบริเวณเหนือใบหูด้านขวาเอียงคอเพิ่มพยายามอย่ายกไหล่ขึ้นแบบนี้นะครับให้เราทิ้งบ่าไหล่ขวาลงตัวพยายามอย่าเอียงแบบนี้นะครับให้เราตัวตรงๆไว้ดีมากครับ5หาจุดมองหรือหลับตากำหนดรู้คอบ่าไหล่4 3 2จังหวะที่1คืนกลับมาเบาๆสบายๆทิ้งแขนลงครับ ทีนี้เราจะก้มหน้าเอาคางชิดอกบ้างนะครับเพื่อยืดเส้นหลังคอ
เมื่อเราได้นะครับ ก้มรอบสุดท้ายรอบที่3ก้ม แล้วตอนนี้เราเอามือของเราขึ้นมาประสานที่ท้ายทอย หลังจากนั้นเราเก็บศอกเข้าข้างใบหน้านะ แล้วกดลงครับเรื่อยๆเราจะรู้สึกถึงอาการตึงๆ แต่พยายามอย่าห่อตัวนะ ให้ตัวตรงแล้วเรากดเฉพาะคางลง 4 รับรู้อาการตึงๆของคอด้านหลังช่วยยืด 3 2 1 ทีนี้เราเปิดศอกออกครับ แล้วเชยคางอีกครั้งหนึ่ง แอนอกมองขึ้นไปบนท้องฟ้าหรือบนเพดานห้อง 5 วินาทีก็ได้นะครับ ค้าง 4 หายใจตลอดเวลาหาจุดมอง 3 2 1 ครับ กลับมาคอตรงๆ ปลดแขนทิ้งลงสบาย บริหารไหล่กันนิดนึงนะครับ พอคอได้แล้วขอหัวไหล่กัน ส่งแขนขวานะครับของเราพาดไปทางหัวไหล่ซ้าย และใช้แรงของแขนซ้ายกอดศอกขวาเข้ามาแนบครับ ถ้าเราทำได้เตี้ยหน่อยไม่เป็นไร ถ้าสูงขึ้นได้ดึงเข้ามาชิดอกเลย แล้วหันใบหน้าไปทางขวาครับ ค้างไว้ 5 ถูกต้องเลยครับ
ถูกไหมคะ
ดีมากตัวไม่เบี้ยวแล้วนะครับ ตัวตรง 4 เราจะรู้สึกถึงแผ่นสะบักด้านหลังหัวไหล่ขวาทำงาน 3 ค้างไว้นะ มองขวาไว้ 1 ผ่อนคลายแขนขวาครับขยับขยับหัวไหล่เล็กน้อยให้สบายทีนี้เราจะมายืดข้างซ้ายกันบ้างส่งแขนซ้ายเลยครับพี่เล็กและเพื่อนทางบ้าน ทีนี้ตัวอย่าเบี้ยวนะตัวหันตรงไว้แล้วเอาศอกขวากอดเลยครับ ทีนี้มองผ่านไหล่ซ้ายเราจะรู้สึกตึงๆคอบ่าไหล่ด้านซ้ายนะครับ แรกๆเราทำตัวมันจะเบี้ยวๆนะครับฉะนั้นเราอย่าไปเยอะให้เราไปนิดหน่อยพอแล้วใช้แรงแขน3เมื่อกี้ผ่านไป2วิแล้วเนาะ2 1ครับผ่อนคลายขยับหัวไหล่ ได้คอบ่าไหล่โล่งแล้วนะครับเรามายืดสีข้างกันหน่อยก่อนจะไปพับลำตัว
สี่ข้างนะคะโอเค
สีข้างก็คือข้างลำตัวตรงนี้นะครับเราเอามือซ้ายแตะข้างเสาไว้นะครับหรือข้างเก้าอี้ถ้ามีนะครับถ้าไม่มีก็หย่อนแขนได้นะส่งแขนขวาขึ้นครับหายใจเข้าลึกยืดหายใจออกเอนไปทางซ้าย1แล้วหายใจเข้ากลับคืนมาตรงๆนะ
ค่ะ
หายใจออกเอน2ทีนี้ถ้าผู้ฝึกทางบ้านมีปัญหาหัวไหล่ติดขัดสามารถทำมือแบบโน้ตได้นะครับใครทำปกติได้ทำแบบพี่เล็กได้เลย
อ๋อ อ่า
3โน้ตทำแบบเบสิกพี่เล็กทำแบบปกติได้เลยครับ
ค่ะ อีกมือหนึ่งก็ยึดเก้าอี้ไว้เนาะครูโอ่เค
4ใช ถูกต้องครับ พอรอบสุดท้ายผมจะแช่นะครับ5แล้วเราแช่กันทีนี้พอแช่มันจะตึงมากขึ้นนะครับมองผ่านรักแร้ขวาขึ้นไปเชยคางดีครับ3ค้าง5หรือ3วิก็ได้ตามความสามารถนะวันนี้ผมค้างไม่นานมากนะ2 1ครับกลับคืนมาปลดคลายทุกครั้งนะครับเวลาเราทำหนึ่งข้างอย่ารีบทำอีกข้างนะรับรู้ก่อนว่าข้างนี้สบายแล้วแล้วเราค่อยทำไม่งั้นตะคริวจะกินนะครับ
อ๋อ โอเค
โอเคอ่ะอีกข้างหนึ่งครับไปด้วยกันมือซ้ายขออนุญาตโน้ตเป็นเบสิกพี่เล็กเป็นปกติเลยนะครับ
อ่ะ ค่ะ
และเอน5ครั้งเหมือนเดิมหายใจออกเอนแล้วหายใจเข้าขึ้นมาทีนี้จะมีคนสงสัยว่าหายใจเข้าหายใจออกมันสลับยังไงถ้าเราไม่เข้าใจเราหายใจปกติพอนะ
อืม
แต่รูปท่ามันจะเป็นหายใจออกเนี่ยมันจะยืดเหยียดอยู่แล้วนะครับ หายใจเข้ากลับขึ้นมาเหลืออีกครั้งหนึ่งเนาะขอ4ก่อนนะครับ
ค่ะ
ออกยาว รอบสุดท้ายเราจะแช่นะครับอย่าทำเร็วเดี๋ยวมึนศีรษะนะ
อ่าค่อยๆทำ
เอนไปครับและแช่ทีนี้มองตรงได้มองถ้ามองผ่านรักแร้ซ้ายขึ้นไปได้นะครับมองดีมากครับถูกต้อง ขออีก3วินาที ปรับรับรู้เลือดลมไหลเวียนทางสีข้างด้านซ้ายหายใจจดจ่อ1ครับคืนกลับมา
ยืดเส้นยืดสายได้ดีมากค่ะ
โอเค อ่ะทีนี้นะครับเราจะทำเป็นชุดท่าแล้วนะครับพี่เล็กดูโน้ตก่อนนะ
ค่ะ
วิธีการคือเราจะหายใจเข้า แล้วก็หายใจออก หายใจเข้าแล้วก็หายใจออก ทีนี้เราจะได้หัวไหล่และทรวงอกกระดูกสันหลังไปด้วยกัน5 ครั้งหายใจเข้าชูมือวนไปด้านหลังนิดนึงหายใจออกดีครับถ้าพวกไหล่ติดให้งอศอกแบบนี้ได้นะครับแต่ถ้าปกติได้เหยียดแขนตรงขอรอบที่2หายใจเข้ายืดหายใจออกกวาดแขนไปด้านหลัง2ขออีก2ทีหายใจเข้ายืด
ไปเลย อ่า
ช้าๆหายใจออกแอนอกงาไหล่กับ หลังจะดีขึ้นรอบสุดท้าย กลับมาที่เดิมดีครับ
ดีมากเลยค่ะ
ทีนี้เราย้อนกลับนะครับเราได้ทางหัวไหล่หมุนนี้เราไปอีกด้านหนึ่งกันถ้า
ย้อนกลับใช่ไหมอ่ะ back
ย้อนกลับเราเรียกว่า reverse นะครับก็คือหมุนไปด้านหลังบางคนจะติดไหล่เนาะเขาจะต้องงอศอกนิดนึงแต่ถ้าได้ไปยาวๆแขนยาวๆหนึ่ง
reverse
ออกช้าไปหายใจเข้าวนไปด้านหลัง หายใจออกทิ้งมาด้านหน้า2ดีมากครับขออีก2ครั้งหายใจเข้าวนไปด้านหลัง หายใจออกวนมาด้านหน้าขอยกตัวอย่างพวกไหล่ติดเนาะพี่เล็กทำปกติเนาะเป็นพวกไหล่ติด
ค่ะโอเค
ไหล่ติดก็จะเป็นงอศอกพี่เล็กเหยียดแขนได้ผมก็จะงอศอกแค่นี้พออันนี้สาธิตเผื่อไว้ผู้ฝึกทางบ้านมีปัญหาหัวไหล่ดีมากครับ
ดีมากค่ะครู
ได้คอบ่าไหล่ได้หัวไหล่ได้หลังแล้วนะครับทีนี้มาเป็นกระดูกสันหลังกันดูโน้ตก่อนเหมือนเดิมนะเราจะทำแบบนี้นะครับหายใจเข้าชูแล้วหายใจออกก็ทิ้งหลังลงมาชิดกับเข่า
อ่า
แต่ผู้ฝึกใหม่ๆอาจจะได้แค่นี้ผู้ฝึกที่ค่อนข้างเหยียดยืดก็พยายามเอาทิ้งชิดเลย5ทีครับ
ก็ไม่เป็นไร อืม
ไปด้วยกัน
ค่ะ
หายใจเข้าชูมือยืดเปิดหายใจออกทิ้งลงชิดเข่าก้มแล้วมองไว้นะอย่าปิดตาเพราะว่าบางทีเรามึนศีรษะขออีก4ทีครับหายใจเข้าชูขึ้นยืดแอน หายใจออกทิ้งท้องอกหน้าลงมา2หายใจเข้ายืด3ผู้ฝึกทางบ้านทำเองลดการมองครับเราจะได้มีสมาธิหายใจออกทิ้ง3ถ้าไม่เข้าใจท่าดูเหลือบตาดูได้ หายใจเข้า4ยืดแอนหายใจออก4ระวังมึนศีรษะนะรอบสุดท้ายครับหายใจเข้า5หายใจออกทิ้งลงมา5โอเค แล้วแช่ไว้ครับตรงนี้แช่ไว้มองพื้นถ้าอึดอัดให้ทำแบบโน้ตนะคือเอาศอกยันแค่นี้พอแต่ถ้าได้ทำแบบพี่เล็กได้เลยคือทิ้งไว้ขอค้าง3 2 1ครับคืนกลับมาสังเกตว่าผมพยายามจะมีทางเลือกให้กับผู้สูงวัยทุกแบบเนาะเราจะได้ฝึกได้โดยไม่รู้สึกอึดอัดได้กระดูกสันหลังยืดหยุ่นหัวไหล่ดีแล้วนะครับคอบ่าไหล่โล่งแล้วเดี๋ยวเราบิดเอวกันนิดนึงครับช่วยการย่อยด้วยนะครับผู้ฝึกที่อาจจะมีปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อนะครับมันก็จะช่วยบิดเดี๋ยวเราขออนุญาตเริ่มบิดทางซ้ายก่อนเนาะ
ค่ะ โอ้ดีจังค่ะ
หันมาทางนี้นะครับนั่งเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเปลี่ยนรูปหันข้างแล้วเราจะใช้พนักพิงของเก้าอี้นะครับในการช่วยบิด เราก็จับพนักพิงนะครับด้วยมือ2มือแล้วก็เริ่มบิดไปด้านซ้ายแล้วคืนกลับมา หายใจเข้านะครับบิด หายใจออกคลาย2แล้วนะครับขออีก2ทีหายใจเข้าบิดเวลาบิดพยายามอย่า ให้ก้นเบี้ยวตัวเบี้ยวนะครับบิดจากลำตัวอย่างเดียวรอบสุดท้ายเนี่ยนะครับเราจะแช่แล้วนะบิดครับแล้วแช่ไว้มองไปไกลๆทางซ้ายแล้วแช่ครับกระดูกสันหลังเอวด้านซ้ายจะรู้สึกตึงหน่อยนะครับพี่เล็ก
ค่ะ
และผู้ฝึกทางบ้านจะรู้สึกถึงอาการได้บิดลำตัว ท่าบิดเราไม่ค่อยได้ทำในชีวิตประจำวันฉะนั้นท่านี้จะช่วยมากเลยในอวัยวะช่องท้องเป็นการนวดลำไส้ด้วย
อืม
คืนกลับมาครับ โอเคจะรู้สึกอุ่นๆร้อนๆยืดสาย
รู้สึกได้ยืดเส้นยืดสายมาก
ทีนี้อีกข้างหนึ่งพี่เล็กและเพื่อนทางบ้านลองทำเองเดี๋ยวผมขออนุญาตช่วยดูท่าให้นะครับ จับบิดนี่นะครับดูการนั่งแล้วลำตัวบิดตรงเป๊ะเลยนะครับแบบนี้แหละแล้ว4ครั้งนะครับคืนกลับ แล้วก็กลับมาบิดจากลำตัว2แล้วนะครับคืนกลับหายใจเข้าออกสบายนะและบิดจากลำตัว3ดีครับ แล้วรอบสุดท้ายบิดครับ4เราจะเห็นเลยว่าบริเวณรูปหลังเนี่ยมันจะมีแปลนเปื้อนเหมือนบิดผ้า แบบนี้ครับจะช่วยนวดท้องขออีก3วินาทีสุดท้าย2 1ครับคืนกลับมาเยี่ยมมาก พอเราได้ตรงนี้แล้วนะครับถ้าผู้ฝึกรู้สึกลงตัวคล่องดีแล้วก็โอเคแต่เราจะมีท่าที่เสริมกล้ามเนื้อก้นขาให้ทรงตัวสำหรับผู้สูงวัยเนี่ยบางทีเขาอาจจะเดินแล้วรู้สึกไม่ลงตัว ท่านี้ช่วยพยุงให้ดีขึ้นเดี๋ยวเราทำไปด้วยกัน
เพื่อกระชับหรือเพื่อ
เพื่อให้กระดูก กล้ามเนื้อต้นขาแข็งแรงแต่ถ้าแข็งแรงอยู่แล้วเพิ่มปริมาณได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปด้วยกันเริ่มจากทางนี้ก่อนละกันนะครับก็คือจริงๆถ้าเราแข็งแรงเราเอามือเท้าสะเอวอย่างนี้ได้นะครับพี่เล็กแล้วเราจะเตะขาออกไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราไม่มีแรงทรงตัวดีเราจับเก้าอี้ไว้
โอเค ค่ะ โอเค
ลองดูว่าสูงวัยที่เราเป็นอยู่แบบแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงผมขออนุญาตเป็นแบบใช้มือแตะนะครับ
ขอเป็นแบบแข็งแรง
โอเคได้ทีนี้นะเราทรงตัวได้ขาข้างเดียวก็คือข้างขวาก่อนแล้วเราก็ค่อยๆย้ายน้ำหนักใส่เท้าขวาอย่างเดียวเท้าซ้ายลอยได้แล้วเห็นไหมครับผมลอยได้ละลอยได้ไหมลองลอยดู
จะได้
ทีนี้พอลอยมันจะโคงเคงจับไว้นะแต่ถ้าไหวทำแล้วเตะออกไปข้างๆ1ดีมากครับ10 ที
อ๋อ <laughs>
2เอาอยากจับเลยทีนี้3ไปจดจ่อหาจุดมอง4เวลาทำอย่าทำแบบนี้นะครับอันนี้ทำแบบผิดคือตัวเอียง5 6 อันนี้ไม่ได้ตัวต้องตรงๆ6ดีครับ7เนี่ยฝึกทรงตัวเมื่อยนะเมื่อยไหมครับ 8ก้นขานะครับของผู้สูงวัยตรงเนี้ยเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงแล้ว9แล้ว10ความสูงเท่าไหนถ้าเราเพิ่งเริ่มฝึก
อ๋อต้องตรง เมื่อยค่ะ ใช่
ไม่ต้องสูงมากถ้าแข็งแรงสูงๆได้เลยแล้วกลับมาโอเคอะก่อนจะไปข้างผมบอกทุกครั้งว่าให้พักถ้าพักแล้วก็คึงๆนวดๆให้มันสบายก่อนไม่งั้นมันจะตะคริวขออีกข้างนะครับพี่เล็กปลายทางด้านขวาใช่ ทีนี้ลองทำเองยืนทรงตัวย้ายน้ำหนักใส่เท้าหนึ่งข้างแล้วก็ลอยขาคลึงนั่งสบาย มันจะใช้กล้ามเนื้อตรงแก้มก้นนี้นะครับกับสะโพกยกเลยครับ1ตัวอย่าเอียงนะ2ดีครับ3ทำแล้วมีความสุขด้วยอย่าขมวดคิ้วนะ4ดีมาก5ใจต้องสบายนะครับ6 7 ขออีก2ที8ไปด้วยกันครับ9อีกนิดเดียวครับ10กลับมาผ่อนคลายโอเค
อ้าว เอาเรื่องเหมือนกัน
จริงๆอันเนี้ยนะครับเอาเรื่องเหมือนกันใช่ไหมครับจริงๆอันเนี้ยนะครับถ้าอยากบริหารได้ดีขึ้นผู้ฝึกที่แข็งแรงแล้วเพิ่มเป็น2เซตได้ 3เซต4 เซต
อ่าโอเค
วันนี้ขออนุญาตแค่เซตเดียวก่อน <laughs> นะครับอ่ะถัดมานะครับพอเราได้กล้ามเนื้อของคอบ่าไหล่กระดูกสันหลังก้นและเดี๋ยวเราฝึกบริเวณน่องข้อเท้า ผู้สูงวัยจะมีหนึ่งอย่างก็คืออาจจะเดินแล้วไม่คล่องตัวฉะนั้นการมีข้อเท้าที่ดีกล้ามเนื้อกระดูกชิ้นเล็กๆแล้วก็บริเวณน่องจะช่วยมากถ้าเราเคยสาธิตกันไปแล้วนะครับก็คือการเขย่งส้นเท้านั่นเองพร้อมนะครับเราจะมือแตะถ้าเราแข็งแรงพอมือเท้าสะเอวได้เลย ยกส้นเท้าขึ้น1ถ้าแข็งแรงทำแบบพี่เล็กได้เลยถ้ารู้สึกอยากปลอดภัยหรือยังไม่คล่องใช้มือแตะ3ดีครับ4โอเค5โอเค6ดีครับ7 8อีกนิดเดียวครับ9 10ครับ ทีนี้เราก็จะรู้สึกตึงๆตรงไหนครับพี่เล็กแถวๆน่องนะครับตรงนี้เนาะเวลาเราคลายเราก็ขยับขยับ
น้อง
แบบนี้ครับ2เซตทีนี้พี่เล็กทำอีกเซตหนึ่งนะครับโอเค
ค่ะ
อีกเซตหนึ่งเขย่งเลยครับ1ใครแข็งแรงสามารถมือเท้าใส่เอว2จังหวะนี้นะครับพี่เล็กและเพื่อนทางบ้านนะครับหายใจด้วยตลอดเวลา4อย่ากลั้นหายใจเด็ดขาดและหายใจทางจมูกนะไม่ต้องเป่าลมออกทางปากเหมือนออกกำลังกายนะครับเพราะท่ามันไม่ได้ยากมากฉะนั้นหายใจโล่งๆ
อ่า
6ดีครับดีมาก
ชาวสูงวัยทำไปด้วยกันนะคะ
7 ดีครับผม8 9รอบสุดท้ายครับ
10
10โอเค เป็นไงครับ <laughs> น่องแต่ทีนี้นะครับถ้าเริ่มตะคริวกินหรือรู้สึกว่าไม่ไหวให้เบรกนะก็คือทำน้อยหน่อย ถัดมานะครับก็คือเราจะฝึกทรงตัวกัน เมื่อสักครู่ขาแข็งแรงทรงตัวได้แล้วทีนี้เราทำท่าต้นไม้กันนะครับ
ถ้าต้นไม้นะคะ
ต้นไม้นะครับก็คือการฝึกทรงตัวขาเดียวนะครับวิธีการทำดูโน้ตก่อนเนาะเราเนี่ยจะลองฝึกใช้แรงขาเดียวแล้วอีกขาหนึ่งแตะแค่นี้แล้วก็ประนมมือ แต่ถ้าไม่ได้นะครับเอามือแตะ แล้วก็เท้าสะเอว สำหรับพี่เล็กหรือเพื่อนทางบ้านที่แข็งแรงหน่อยเราสามารถยกขึ้นมันตรงนี้ได้เลยหน้าแข้ง
อ๋อ
แต่ถ้าแข็งแรงกว่านั้นอีกเราอยาก challenge ผู้สูงวัยเนี่ยนะครับอาจจะลองฝึกจดจ่อก็จะอยู่ตรงนี้เลยพอดีผมติดกับกางเกงนิดนึงนะครับสูงได้สูง
สูงขึ้นได้อีกใช่ไหมคะถ้าเรา
ได้ครับแต่พยายามอย่าดันเข่านะครับเพราะผู้ฝึกเนี่ยอาจจะขาโก่งได้ถ้าเราไปยิ่งไปดันเข่า
อ๋ออย่างนี้ก็ได้
ฉะนั้นเราจะดันข้อเท้าดันน่องหรือขึ้นมาเลยแรกๆใช้เก้าอี้ก่อนถูกต้องครับแล้วก็ประนมมือมือเดียวก็ได้หลังจากนั้นมองตรงจุดใดจุดหนึ่งแล้วก็ลองประนมมืออีกข้างหนึ่ง ทีนี้เนี่ยเราจะต้องสนใจจุดเดียวไม่วอกแวกสายตานับนะ5ใครโซเซเอามือแตะนะครับสมมติล้มกลับมาได้เสมอ 4ไม่เป็นไรครับถ้ามัน
เอาใหม่
challenge เนาะ3 2 1ผ่อนคลายครับโอ้ <laughs> ทีนี้นะครับจะบอกนิดนึงว่าพอเริ่มมีความยากในท่าพี่เล็ก เราเนี่ยอยากจะมีความอยากพอมันยิ่งมีความอยากมีความอยากแข่งขันเราจะยิ่งเครียดฉะนั้นจะตรงข้ามกับโยคะฉะนั้นล้มก็แค่กลับมาใหม่
อา ค่ะ
ทำไม่ได้ก็กลับมานะครับอ่ะขออีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งพี่เล็กมาทางนี้เนาะนะครับอ่ะลองทำเองผู้ฝึกทางบ้านเท้าซ้ายขึ้นมาแตะสมมุติว่าเราเมื่อกี้เราไม่ไหวตรงโคนขาเราอยู่ที่ข้อเท้าพอแต่ถ้าได้ขึ้นมาที่หน้าแข้งถ้าได้มากกว่านั้นใช้มือช่วยขึ้นมาที่โคนขาหนีบเลยครับ
อ๋อ ค่ะ
สมมุติว่าเรารู้สึกเมื่อกี้มันมากไปเราก็แค่นี้แล้วก็ประนมมือ
อ๋อหรือไม่ก็สูงขึ้นมา
ใช่ครับถูกต้อง 5ใจต้องสบายนะอย่ารู้สึกเครียดนะครับ4หาจุดมองสงบนิ่ง3เฟลได้ครับล้มได้กลับมาใหม่ได้2 1ครับผ่อนคลายโอเคขยับ นี่คือเบสิกง่ายๆนะครับแต่ทุกครั้งเวลาที่เราฝึกโยคะแล้วเราจะต้องมีช่วงถ้าเป็นทางออกกำลังกายจะเรียก cooling down
อา
แต่พอดีว่าทางโยคะเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรหนักหน่วง heart rate ของเราไม่ได้เต้นเยอะ
อ๋อ
ฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำมากกว่านั้นก็คือผ่อนคลายอย่างลึก
ยังไงคะ
เดี๋ยวเรานั่งเก้าอี้กันครับเราก็จะทดแทนท่าสุดท้ายเราเรียกว่าท่าศพถ้าเราเป็นโยคะแบบปกติเราจะนอนลงไปที่พื้น
อา ท่าอะไรนะคะ
ท่าศพ <laughs> คือร่างกายของเราจะต้องทิ้งลงเหมือนศพ
ท่าศพ
พักก็คือปลดปล่อยซึ่งทุกอย่างฉะนั้นนกขออนุญาตหันข้างให้ดูนะครับเราอย่านั่งท่าศพแข็งตรงแบบนี้อันนี้คือเกร็งให้เราทิ้งลงมาเลย
อ๋อ
นี่เหมือนคนขี้เกียจหรือว่าคนนอนนั่งพักอยู่บนเก้าอี้ใช่ถูกต้อง อันนี้นะครับแล้วพี่เล็กจะเห็นว่ากล้ามเนื้อของเราที่เคยใช้แรงอ่ะมันจะระบายคอเนี่ยถ้าเรามีที่พิงถ้าไม่มีก็ก้มหรือยังไงก็ได้หรือนั่งประคองคอแล้วหลับตาท่ามันจะดูตลกนิดนึงนะครับมันดูเหมือนคนหลับบนเก้าอี้เนาะแต่จริงๆคือท่าผ่อนคลาย
ทิ้งยังไงคะ
ผู้สูงวัยของเราก็จะทิ้งแขนทิ้งขา หลับตา ช่วงท้ายเป็นการทำให้ใจกายสบายพอหลับตาแล้วปล่อยความคิดออก อยู่กับความรู้สึกเท้าสัมผัสพื้น ก้นสัมผัสเก้าอี้หลังสัมผัสพนักพิงไหล่คลายใบหน้าผ่อน แล้วเราหายใจโล่งๆความเบาจะเข้ามาแทนที่ความหนักหน่วงเมื่อสักครู่นี้ กล้ามเนื้อของเราจะค่อยๆกลับมายืดหยุ่นสมดุลเราจะไม่เกร็งเครียด ทีนี้เราหายใจโล่งๆ กายสบายลมหายใจผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้พัก จิตของเราไม่ว้าวุ่นจิตของเราได้พัก เลือดลมไหลเวียนได้อย่างดีการทำงานของอวัยวะภายในทำงานด้วยความสงบสมดุล โน้ตขอให้อยู่กับความเงียบอีกสัก5ลมหายใจนะครับผู้ฝึกทางบ้านและพี่เล็กหลับตาแล้วเงียบๆ5ลมหายใจเข้าแล้วออก เพียงพอแล้วดึงใจกลับมาสบายทีนี้เรามารับรู้กล้ามเนื้อของเราค่อยๆขยับตัวกลับมานั่งปกติสบาย ตัวตรงๆนิดนึงลองขยับคอบ่าไหล่ขยับหลัง ทีนี้สงบนิ่งลืมตามองไกลๆในช่วงท้ายของโยคะ เราเรียกว่าการขอบคุณตัวเองเมื่อเราได้ทำสิ่งดีๆให้ตัวเองเราก็ค่อยๆบอกกับตัวเองว่าสุขภาพกายใจของเราดีขึ้น จากน้ำมือของเรานะครับหรือร่างกายของเราเองก็ขอบคุณตัวเองหรือบอกรักตัวเองหรือขอบคุณตัวเองนะครับ เสร็จสิ้นการฝึกง่ายๆครับผม
อ๋อ นี่ประมาณ 20-30 นาทีนะคะ
ใช่ครับผมสำหรับผู้สูงวัย
พี่รู้สึกว่าได้ยืดเส้นยืดสายแล้วรู้สึกผ่อนคลายโล่งมาก
โล่งไหมฮะ โล่งมากนะครับ
ค่ะ ผู้สูงวัยทุกท่านนะคะอย่าลืมค่ะเอาไปทำตามนะคะท่านสามารถเปิดแล้วก็ทำซ้ำๆได้แล้วก็ถ้าเกิดมีเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะฝึกโยคะท่านสามารถแชร์คลิปนี้ไปได้วันนี้เล็กแล้วก็ครูโน้ตต้องลาไปก่อนค่ะสูงวัยใจแซ่บทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ